อยากได้กระโปงอยากได้กระโปงอยากได้ทรงอยากได้กระโปงอยากได้ทรงอยากได้แม่กับอยากได้เสื้อฮะอยากได้เสื้อแม่พอนะเนอลองทำท่านทุกคนถ้าท่านทุกสมเนาะคือเป็นแบบอันสับสนวุ่นวุ่นนิดหนึ่งอ่ะท่าผู้นี้ผู้นี้อยากได้ยังอยากได้ทรงกับเสื้อแล้วก็กระโปงอ่าผู้นี้อยากได้ทรงเสื้อกระโปงผู้นี้เด้กเสื้อกระโปง มันเป็นเอี้ยงเลยนี่ข้างหมูข้างหมูขางมาบรรยับออกสาวจิไซวิ่าโอโอโออืมอยย่ฉบแบบสบายดีทันผู้ชมมือนี้น้องๆค่นจะผ่า น้องมีกับน้องนาน้องธรรมสุนทรน้องผ่ากันไปกินมักจันหรือว่าส่วนเพาพันธ์ว่ามักนางแล้วธรรมเด้อตอนนี้เทาก็ยังอยู่ในอ่ากับอยู่ในหมู่บ้านห้วยกองอยู่กับส่วนเพาละเว้นหรือว่าส่วนเพาลุน้าธรรมเนาะน้องๆเพง่วจะพาไปกินมักจันธรผมสุนมักจันนี้เพ่ฝนว่าเป็นของกินลิ้นและกินแบบกินจำเจ้านะธรรมสุนทรเนาะไปไปกันเลยธรรมสุนทรไปกันเลย เยี่ยมพอเาเิยี่ยมล่าสุดพาเขาไปกินมักจันเขาไปเบิ่งกบมักจันไปได้นาอาเพิ่งมักกินส้มท่านผู้้มเพิ่งมักกินมักจันมักจันนี่จะเป็นรสันหรอได้นรองน่าจะเป็นสฟ้าชมชมฟ้าชมชมบ้นบ้านบ้านวัวชีเรืองกับบ้านบานเย้ไปเแจวเตรียมมาไม่ยังแน่เกระปองน้กับแปงนอมา อันน้องเพ่นว่าอันเพ่นมากินตลอดเนาะเแถวนี้อืมในที่อันมองให้พี่พพาเอามากินหอมนี้เข้ามล่าใส่เลยอองายจเก็บโดยไปอันเดียวเจ็บได้ถ่ากุศโลเก็บเอานาอบ่ได้ปีนเนาโอ้โหที่จะบนบ่อ้อนี่เออนี่เด้ใจเด้ออยากสวมแห้งสาวขอกินเด้อ โอ้กัดเลยบ่มาแล้วบ่มีบ่หลังก่อนบอไม่ไม่เป็นไรธรรมชาติของจริงหลังกับเสือก็ได้เขา่ได้ถือมีดมาเนาะบ่มีมีคะแนนกัดได้บอกจะมันจะเอาแข้งๆเนาะโอ้กัดบัได้ล่าสุดเดี๋นาะ ก็ได้นิดนึงก็พากันเก็บแตงซีบอบ่ได้บ่ได้มีปีนอ้มันสู้งเล่นี่ครับผู้ชมได้ดิป๊อบดาวกูดอ้ยฮันทีี่ผีอ๋อสิขึ้นบใช้สิ่งดเ้าสิสือเอาเด้อขั้นเคยขืนหอ่ะเฮ้ยอีก้นญิงข้นได้อีกโปรยก็ข้นได เขาใส่ใอ้ผ no sure> um ู้ชายช่วยกินก็กินเนาะได็กินได้หลายท่านผู้ชมเพราะว่าอีเดินนางนางผู้หญิงคนที่ไป็นโบโบออกมาเดินออกมาน้องออกมาไอแถาม้านพันสิแกงคนหินออกมาได้หลายหนึ่งท่านผู้ชมใั้เลาหไล่ใหลไล่ว่าบ่มีใบเนาะมีแต่มากเนาะงงเลยกูมักจะเป็นแบบนี้เนาะถ้าเคยเห็นครั้งแรกเออ ใบน้อยๆนึงละว่ามากไลให้ไล่ว่าเสียสียบตรงนี้ออกสมบานนุำนำมาสมบานฝาดขึ่งเยอเดเดไม่ม่้องนะกนีได่ล่่ล่ี้นี่มลาแกงหนีมากนึ่งกูดเนี่ยกูดเงี้ยปากกินแซบ โอ๊ะอ่ออกมาระวังพูดยู่ไงนะออกมาออกมาไว้ผักกะแกงก็ได้มา้นี่น้องๆเพิ่นเตรียมอาวุธยางใหญ่ละคนละไม้มละคนละมือ,มอ,อ,มอนี่ให้มูออกมาก่อนให้มูออกมาก่อนเมนบุคคลกินน้องเมงนน้องกินเบอร์องูแต่ว่าก็จะว่าแค่และกับแบบมันออกแบบ สมวันวัสาสรเนาะมันบอกอืออืออืออัรนะเปนเนาะท่านจะพูดจาท่านเด้ว่าจามไม่เนาะท่านเดได้บมจนเนาะมันบกท่านจะพูดอะไรเลยท่านผู้ชมอยกศาบอ nó sắp hưu mắc mi nồi nói hẳn đe. nó mắc mi nồi nồi nó chị nè. nó xa diều cận bất ngờ nè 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 Nó nhảy nè nồi phong, nồi, nè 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 Tám nè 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 nhảy nè nè

มันต้องใส่แหงแค้นเนี่ยเขาเขามายสิเขาต้องหัวค้อนเขาต้องเป็นคนคือกะเจ้าเล้วทำบุษมแล้เศร้าข้อเนี่ยเศร้าลองข้อแกงเนี่ยนะเหลือให้น้องๆแกงก่อนวู้วู้ออกมาออกมาออกมา ออกมาเด้อยานไม่มาบรรยับออกสาวจี๊ยวิสา, <c oughs> าเ,เ <c oughs> ออเออเออหนึ่งสองสามโอ้ยตกบโบหัน <c oughs> ออาคนเล่นไปเก็บไม้ซ้ <c oughs> ำประดายซ้ำ หนักเลยแกงโอ้ยหนักตัวนี้คือจีแงงใบนะครับผู้ชมมันใหญ่มันนะเอาใบนล้มาชีฟ้าทึ่กกันมากมากใกลโอ้จีแกงงใบใหญ่ยยยยเลยบ่อุท่าผู้ชมลบก่อนเขเบิ่งไกลๆหยับออกมาหยับออกมาท่านผู้ชมเพื่อนเอามีดมาให้ยืมเนาะ นสบายโอเคนะคะผู้ชมเนาะเขาก็จะหยับออกมาอยู่ฟังนี้โอ้ยโอ้ยหน่องเพื่มาคือการผู้ชมออกมาก่อนทราบว่าเวลามีคนอยู่ในห้างต้องโยนเทื่อไม่น่ะยังก็จะลบบทันไม่สิดแทงกันได้ออกมาออกมา เด็ด่างว่เดดดงมวนยางใหญ่มสกนองพี่น้ำได้อเอาไม่น้องจับเอาเก็บเอาไปขายเนาะนองเนาะจาซาวบานเก็บกินเนาะโอ้นองเพิ่กินโมเป็น่านผู้ชมงามมากมากแบให้มักได้ให้กินเป็นแดนโดยพยากนจับเอาเลเดอ แมตช์เลยโบ,บเ,บเพชรเนาะมีแต่เกลือกเป้งนัวนี่น่าเป็นแล้วได้แฉบเฮ้ชอบเป็นเวลาแฉบเวลาสุดยอดแล้วยกมือไปกันยกเลยได้อนปูนี่เอ่มาอีกแล้วโอ้โห mùa nắm bom mặc bắn bom chết chịn sợ bay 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 nhung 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 ทานวยออมย่างอันสมบ้านตรงนี้อยู่ถึงงพุ่นเนาะจะได้มันก็จะเอื่อนน้องเนาะมันบนชันชุกทันชุกไงเรียนนิวซะเลยโดยมาจับออเดอร์นี่บแซบเลยแจบบอฮม โยโกโโกได้เกโกเป็นบ uh, ่เอาบ่สืออาทางะเอามาหาเาเอามห้ทานผู้เบรเสือตะละคเนี่ยเอาหายเป็นเบิงเนี่ยเสือจค่าด้วยเดี๋ยวจะเอามาห้ใหม่เด้อิเาทีเสือผู้หญิงแห้งชาครับง ขอาเล่นนัมกับข้าวเ่นนัมเออมันได้คนติดใจกับขนมเดนนอกับขนมแน่สเปนแมนสเปนแมนเจ้าบ่าบ้านเพื่อนบางคนเขาจะมีโทรทัศน์อยู่เนาะแรือกับบางคนก็มีโทรศัพท์เด้อะขาบะหมี่กับมะม่วงน้ำกันเนาะอร่อยมากเลย มันเสียแซบจ้าบ่แซบบาดนี้บักปันนี่เอาอีกโดยแปลว่ายังบ่ทันผู้ชมแน่โดยหั่นน่ะโดยโดยแปลว่าครับเออเออเออสุเอือเออเออเนาะเออแปลว่าโดยเออาดค่ารกเาเลยว่รกรก กันล็อกกันล็กันลอกหลงไอ้ล็อหลงล็อกล็อกบอกททนบอกอันบอกทานผู้สมแม่ร้านอยากได้เสื้อว่าจังดอยากได้กรรงแมนอออยากได้ยังเดียวบอกแทนผู้ชมนี่ยอะอยากได้กระปงอยากได้ทรงอยากได้กระปงอยากได้ทรง ได้เชื่อฮะได้เชื่อลองทำท่านเธอคนสากท่านเธอคนส่วนาะคือเป็นแบบอันสับสนวุ่นวุ่นนิดหนึ่งอ่ะท่านผู้นี้ผู้นี้อยากได้ยังอยากได้ทรงกับเสื้อแล้วก็กระโปรงอ่าผู้นี้อยากได้ทรงเสื้อกระโปรงผู้นี้เดชเดชเสื้อกระโปรงเสื้อแมนเสื้อกระเอาเบาดีๆเบิาเป็นผู้ชายก็อยากได้กระโปรง อยากได้เสื้อแมนอยากได้เสื้อดแมนซุปเปอร์แมนโอ้นี่เด้อยากได้เสื้ออยากได้งอยากได้งซงอยากได้เสื้อกระโปรงโดย้านโดยกัน้านอย่างดหยังกันได้กระโปรงได้เสื้อได้งอาคือกันเลยพูนีเด้กันเลย คือการส่งเสื้อกระโปรงเนาะด้นี่อย่างไพ่อีกนี่อย่างอะส่งน้องนี่ยักได้ยังพูนี่เสื้อส่งสไปเดอร์แมนเสื้อส่งสไปเดอร์แมนเนาะเสื้อเป็นกะข้าเมือนทัผสุ่มเลยนี่เด้กขนใครได้อยากได้เสื้อส่งเกิรบเกิรบพอแล้วเกิรบพอแล้วโอ้โอ้น้องพูนี่เอาเกิร์บเป็นทัพสุ่มมึงแน่ใส่ใส่เกิรบโอ้ เกือบจนว่าขาดเลือดแต่ครึ่งหนึ่งนี่ยพุนี้ก็เกือบขาดโอ้เป็นผลเกือบขาดแบบห่วงขาดมานอนองนาเนาะนานขอยอยากได้เสื้อไอแม่เสื้อแม่เทาเสื้อนอกโออจะไปอู้พุ่นนีทำพุณีหรอแม่นอนอยู่ดีเลือดจะอยู่แถวไหน มีเพิร์ลวายวาจัดได้เครื่องให้พอให้แม่ให้ไม่เท่าเนาะอันคนขนาดเนาะแบบผมผิดเพื่อพอเพื่อแม่เพื่อไม่เท่าเนาะถ้าเจ้ากับบ่มีเสื้อบ,บ่มีย่างคือกันนี่บอกก็จะจัดได้ที่กันเนาะด้วยอ๋ยอหลุดก็จะมาซื้อบั่นกับข้ามาหอดไหนพี่เนาะ อ๊ายบายแน่วันนี้ัผู้ชมแน่ไายบายเด้อมื่อนี้ร้านพามากินมักจันว่าแม่่ร้านากินมักจันเอวซจ้วัดนึงวันนี้ง่ดผานั่ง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 ให้ทักผู้ชมแปลเด้อล้ะกะ คอมเมนต์บอกเลยเด้อแล้วพอสมน้อแปลว่าล้านพามากินมักจันเนาะเออยกโป๊ยกโป๊เย้ขอบใจนี่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมาจังไหนขอบใจพ่อาเราแวะมาจังไหนขอบใจขอบใจโอ้ขอบใจลายลายมาจังไหนใจใจดื้อขอบใจดื้อขอบใจดื้อ ใจดื้ทานผู้สมมาจากงไหนทานผู้ส้มาพาเราแวงทานผู้ส้มมาจากไงไหนผู้สมผู้สมทานผู้ส้มคือกันบายบายด้ยทส้มด้ยบายบายบายเายเนาะเฮยเลาย นาะเดี๋ยวนี้เนาะเราจะพากันดูดแ้วให้ดูดน้ำเตาผมใส่มูนี่แต่ว่านิใส่ทั้งย่าจากกลุโอ้เขาจะเก็บใบบอตัวนี้เก็บใบหัวใหญ่หอวอยู่หอยใหญ่สินเนปวนนี้จะอายข้อเบิงไก่ไต่เนี่ยเบิงไกลเนี่ยเบืงไก่เบิ่อ๋ออมันเป็นเอี้ยงเดยวนี้างหมูข่างหมูขางไก่ตัวหัวห้องเลย เราเผาเออโดยโอ้จะอาไว้ถึงนอะบูษาไว้เนาะจังซีเนปวันนี้เนปแก่ตันว่ามีตัวดตัวนี้มันใช่แล้วนะตัวนี้ตัวนี้มันใช่แล้วเรอ้วเี๊ยเียนเนาะเี่านผบเนาะเีเียกปนุงตีเ่ยปมุงเห็นเนี่ยกระปุกรุโอ้เมาก่อรย้

โร้องล้องครับต้ออ่าก็เอาันไรนีโตวันแล้วแล้วอะไรแล้วองดูดจำนแล้วนะใส่ได้ลายเด้อขับใสเด้อจะให้มาหับสมหับเบิงเด้อโดยทานกุ like ้งสูหนึงเนาะห็ดอนาห็ดละแวงหรือว่าหีดบูรุ่ ดุระเวงดุระเวนดุระเนตะกีวลาะเวนเนาะนี้ให้ว่าตกีนเปียนคอมบ้ดูอพอไยบายท่านผู้ชมไยบายายบายบายบายเด้อายบายสวยดวยดีมาได้เยยดีมีฮงัทุกคนเด้อยิดีาพออบใจ่เดท่านผู้ชมเมื่อกี้ก็เจ้าผักกับนางจุ่มอยู่ในเหินข้ามายาเพิินกับ นางบริเวณนี่เนาะเพิ่นกับพากระดับหมดแล้วนี่ครับผู้ชมกลับหมดแล้วเนาะฝนเท่ากสิการเพื่อกันบ่นี่กสิการเพื่อกันเนาะโอ้นี่เพิ่นมาไปใหญ่ไปยามเพิ่นอยู่ไสพ่อยูุใสโอ้บอนเขาพักเป็นลูกเศร้าพ่อเนาะเอออีพ่อบอกว่าให้เขาไปยามเพื่อนพุนเพื่อน่าโอ้มีแต่คนใจดีมีแต่คนอยากให้ไปยาม โอ้ไปเบิ่งว่าชาวบ้านจะเห็ดแนวใดแนวใดเนาะเออมีแล้วเขาเช็ดเห็ดอยู่หันกันนี่โอ้เห็ดเห็ดยังอยู่หันเห็ดบองหูโอ้เห็ดบองหูขึ้นเทือนมะออื่นบ่พอเออโอ้เดี๋ยวมะออื่นจะไปเด้อให้ม้วนั่นผาไปด้วยด้วยดยมีประมาณเจ้โมงวนพอดูสิไปเช็ดม้นก็ได้เช็ดมุงเสาเนาะด้วยมีบองหูแล้วก็ยังเห็ดเห็ดบองหู หีดบองหู้หรือไงหีดขื่นเพือนหีดขึ้นเพื่อนโดยพ่อเสิร์นเสิร์นผงเฮาไปหีดบองหูหีดขึ้นเพื่อนเถอนเนาะหรือว่าขึ้นเพื่อนไผ่หลานขึ้นเพื่อนหลานเนาะโดยขอบใจได้หลายเด้อพ่อเด้อที่เสิร์นผงเฮาเด้อเดี๋ยวสิพาทานผู้ส่งไปเบิ้งเนาะพ่อ่าไปเบิ้งนี่หีค่องมันเังไงบ้าโดยขอบใจได้หลายโดยนี่ค่ะเป็นที่ยำหอย โอเคท่านผู้ชมสำหรับมือนี้กับประมาณนี้เดินท่านผู้ชมเด้อก็คือพาท่านผู้ชมมาเบิงฮีตอ่าโฮมฮีตข้องส่วนเผาละเวนหรือว่าส่วนเผาลูกเดินท่านผู้ชมเด้อนี่อยู่ห้วยกลองเมืองปักซองแข่งจับประสักภากไต้ห้องประเทศเหล่าท่าผู้ชมเด้อันนี้ก็เป็นอีกส่วนเผาหนึ่งที่น่าสนใจนะทราบผู้ชมเนาะ พ่อแม่ยักมาเยี่ยมมาญานิยักมาเบิ่งยังสี่ก็ได้ท่านผู้ชมเดินนี่ผู้คนน่ะใจดีดีท่านผู้ชมเดินถ้าผ้ายังโบฮูผ้าเยงโบเสื้อกลับไปเบิ่งคลิปก่อนหน้าได้เลยท่านผู้ชมว่าเฮาเป็นย่างเฮาได้มาพักอาศัยน้ำกระเจ้าคือได้มานอนน้ำส้นเผาคือได้มากินกับส้นเผามาอยู่บ้านส้นเผายังซี่มาอยู่กับส้นเผายังซี่น่ะท่านผู้ชมกลับไปเบิ่งคลิปก่อนหน้าในเดือนกับน้องเมย์ลงไล่คลิปเลยท่านผู้ชมกก่อนหน้านี่เลยท่านผู้ชมก็กดเข้าไปเบิ่งในเดือนท่านผู้ชมเด้อ ซื้อ youtube กับซื้อเพจอันเดียวกันเลยน้องเมย์พาทัวร์แะทผู้สมเดอแต่ว่า YouTube นน้องเมย์จะลงไม่ลงไม่ทุกมือลงไม่ก่อนเพจเนาะเพราะน้องเมย์จะลงทางย t u b e ก่อนแล้วก็จึงไปลงทางเพจและทำผู้สมเดอถ้าพ้ใดอยากบ่งคิดใหม่ๆสุดทุกมือเลยก็คือต้องเบิ่งในยูทูบและทำผู้สมเดอแล้วก็พยายากเบิ่งในเพจกระด้น,นทำผู้สมเนะาะทำผู้สมมีความคิดความเห็นอั้นไรก็อย่าลืมเดอ้อคอมเมนต์มาบอ,อย้เลยครับผู้สมเดอ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เดอร์ท่านผู้ชมเด้อร์สำหรับวันนี้บ๊ายบายท่านผู้ชมพบกันคลิปต่อไปบ๊ายบายเออบ๊ายบายฮะเอาบ๊ายบายนี่บ๊ายบายนี่บ๊ายบายบ๊ายบายอ่าบ๊ายบายเนี่บ๊ายบายเนี่ทุกคนบ๊ายบาย